วิ่งมาเรื่อยๆ FC ดูโน่น จะกระจายเต็มบ่อกำลังขึ้นมา ตักน้ำแข็งตาม
ผีเริ่มน้องแนงแล้วไอ้ผี ไอ้ผีให้เดินเร็วเดินไม่เร็วแล้ว30แล้วนี่
นี่มันจะเพลนอยู่แล้วไอ้ห่าไม่ลุกลุกอะไร
นะ อันที่3 FC นะครับ รอน้ำสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ คนงานปูอวน กำลังวิ่งน้ำอยู่ นะรอสัก2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงจะมีกว่าด้วยนะครับเพราะน้ำมันเยอะนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ไกลๆโน่นนะครับโน่น นะครับไกลๆนู่น หน้าแปลง นี่น้ำแข็ง ปูอวนนะครับ รอก้นบ่อเนาะสัก2 ชั่วโมง คนงานปูอวนแล้วก็จะพักกินข้าวก่อนนะครับ นะครับนี่ปลาที่ นะรอน้ำแห้งนะครับ FC ดูเนาะนี่นะครับ รอน้ำแห้ง ตัวใหญ่หายใจ ก็ คนงานไปจับก้นบ่ออยู่ฝั่งโน้นอยู่นะครับฝั่งทิศตะวันออกเนาะด้านนี้ทิศตะวันตกด้านนี้เป็นท่อผมวิ่งน้ำอยู่นะครับ การลดน้ำแข็งนะครับ ก็ น้ำเหลือแค่ตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนกกระยางเดิน FC ดูเนาะเนี่ยนะครับ น้ำอยู่ตรงนกกระยางเดินเนี่ย ผมก็เบาท่อลงมาท่อก็ไหล1 ใน 3ของท่อเนาะประมาณนี้นะครับ1 ใน 2 1 ใน 3เนี่ยนะครับ คนงานไปจับอยู่นู้น FC นู่นน่ะท่อลูกนู้นน่ะเห็นไกลๆนู่นเนาะนู่น จับอยู่นู่นอยู่นะครับตรงนั้นมันมีเปงอยู่เนาะจับตรงนั้นอยู่นะครับตรงเลยต้นไม้ไป สัก100 โลนะครับแล้วก็มีหลุมตรงนี้อีกหลุมนึงเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยหลุมนึง แล้วก็มาหลุมตรงที่ผมตั้งท่อวิ่งน้ำอยู่นี่ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ รถน้ำแข็งอยู่นี่ก็จะรอปลาตรงนี้เนาะ FC เนี่ยรอปลาตรงนี้เนี่ยในหลุมเนี่ยตรงตูดท่อผมวิ่งน้ำเนี่ย รอปลาตรงนี้ตรงหน้าอวนนี่เนาะนะครับ ส่วนตรงนี้ยืนอยู่บนปลารถบรรทุกปลาอยู่นะครับอันนี้ ไม่ได้ออกไปนะอันนี้นอกน้ำแข็งไปนะครับ เนี่ยนอกน้ำแข็งไป นะครับ นอกน้ำแข็งไปอันนี้นอกน้ำแข็งไปนะครับ รอมาประมาณสักชั่วโมงกว่าประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าน้ำมันเยอะพื้นที่มันไกลเนาะ FC ดูเนาะบ่อประมาณ 7-8 ไร่น่ะนู่นถึงนู่นนะครับเนาะนู่นน่ะ คือน้ำเรือว่ามันใช้เวลาวิ่งน้ำนานเนาะ FC เนาะนู่นน่ะ ตั้งแต่รถขาวๆรถตำรวจวิ่งนู่นเนาะรถตำรวจวิ่งผ่านนะครับ ยันมายันนี่นะครับเนี่ย โดยพื้นที่มันไกลเนาะวิ่งน้ำ2 ชั่วโมงนะครับวิ่งเต็มปากเต็มที่เนาะ นี่มาอยู่ตรงนี้นะครับ รอแป๊บนึงนะครับรอ ทางนู้นเขาจะจับใส่เปลแล้วก็ใส่รถไว้แล้วก็ลากมานี่เนาะลากมาขึ้นรถคันนี้เนี่ยนะครับคันอยู่ต่อหน้าผมนี่นะครับ มารอตรงนี้นะครับ FC ทุกท่านนะครับ เนี่ยรถแกก็ตักปลามาเรื่อยๆนะครับไกลๆเนาะ มารอตรงนี้ตรงนี้ก็มีหลุมนึงนะตรงรถจอดนี่นะครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงท่อลูกนู้นจับมาแล้วนะครับท่อลูกไกลๆนู้นจับมาแล้วนะครับ คนงานก็ทยอยจับเดินมาเรื่อยๆมานี่ นกกระยางเยอะๆเนี่ยนะครับค่อยๆจับมาเรื่อยๆเนาะผมก็เบาท่อไว้เนาะครับ ผมเบาท่อไว้แค่นี้เนี่ยนะครับไม่กล้าเร่งมากเดี๋ยวปลาเขาลงไม่ทันนะครับ ก็ต้องติดลอยๆไว้อย่างนี้นะครับ ติดลอยๆเอาไว้ ไปดูปลาบนรถคันนี้เลยเนาะนะครับ อยู่บนรถแล้ว ปลาจับมาจากก้นบ่อฝั่งนู้นเนาะฝั่งทิศตะวันออก
ให้เดี๋ยวดูให้มาหน่อย
อีกหน่อยเนาะโอเค
ตอนให้จับมา
จะได้พอดีจะได้พอดีเนาะ กำลังล้างอยู่ มาก้นบ่อนะครับ FC ท่าน เห็นปลาบึกไหมเดี๋ยวจะให้ดูปลาบึก ปลาบึกตัว ตรงนั้นนะ นั่นน่ะปลาบึก เห็นครีบ จับมาจากก้นบ่อมาล้างคัด ปลาสวายออก คนงานเริ่มนะครับเริ่มแต่งอวน เพราะอวนมันจะเข้ามาที่ตูดท่อนะครับ เริ่มแห้งแล้วนะครับไม่ให้ปลาย้อนนะครับ เนี่ยปลาทางการในตีตัวนั้นปลาบึกเนาะตัวนั้นแหละนะครับ ตัวที่เห็นคีบหลังสูงๆอ่ะนะปลาบึก นะตัวนั้นแหละนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ปลาบึกลูกแกปล่อยไว้3ตัวเนาะเห็นตัวเดียวเหลืออีก2ตัวยังไม่เห็นเลย หัวหน้างานมาจัดแต่งอวนใหม่นะครับ คนงานจับอยู่นู่นนะไอซีนู่นเนาะกำลังจับมาเรื่อยๆใส่เปแล้วลากลงมาเรื่อยๆนะครับ คนงานจะมายกอวนนะครับ รถคันนี้น่าจะเต็มแน่นะครับ นี่คันนี้ พอยัง อ่ะ พอนะครับยกอวนขึ้นมาเอาเฉพาะอยู่ในอวน เหลือข้างนอกนิดหน่อย เอาน้ำไว้ตักปลานะครับ FC ผมเบาท่อละดับเครื่องละ นะ เบาท่อดับเครื่องละ ก้นบ่อทางนี้เกียมล้าง เกียมล้างปลาในกระมัง รถพร้อมน้ำแข็งพร้อม คนงานกำลังตลบอวนมาอยู่นอกอวนอีกนิดหน่อย ปลาแกค่อนข้างสวยนะครับปีเศษๆปีนิดๆเนาะ ตัวโตใช้ได้นะครับปลาแก บ่อด้านหลังผมนี่แกปล่อย3รอบนะมันไม่ค่อยติดครับ ตีดูเนี่ย ลูกนี้จุดลงวิทน้ำใส่เนี่ย แกปล่อย3รอบนะไม่ค่อยติดนะครับ น้ำบนๆอยู่เนี่ยนะครับ นะ จัดระเบียบอยู่นะครับกำลัง ใช้ไม้ค้ำแล้วก็จะมาตักขึ้นตรงนี้นี่ล้างตรงนี้9:30นะครับตอนนี้เป็นเวลา 9:30นะเตรียมล้าง
เพราะมันเหลือไม่เยอะแล้ว
ใกล้ๆอย่างเงี้ยเราไปกันจะลงกันได้เท่าไหร่นะ
น้ำแข็ง นี่น้ำแข็งนะครับ นี่ทาที่รถ นอกน้ำแข็งไว้
ใครกะ ไม่ใช่จะล้วงมาทำบ้านมันจะ
นี่นอกน้ำแข็งไว้นะครับ นี่เครื่องล้าง
ร้อยโล ว่ามันเดือดก็500-600 โลถึงจะไปงั้นก็
เอาไปเยอะไม่ต้องทำใจ จะลงไปไหน
ได้แล้วได้ลงได้ กูแม่งมาดูได้
เออ
เราก็เลย ผมก็หาทางออกแล้ว
<laughs> เอามาแล้ว
ถ้าไม่ถึง5,000ถ้าไม่ถึง4-5,000มันแพงก็อยู่ไม่ได้
อืม
5,000ทีถ้าหยง20,000ไปแล้ว
เนอะ
เกือบ20,000แล้วถ้าเราไปอีกคันได้แล้ว20,000ครับผม คัน4,000 3,000 กว่าบาท4,000
ก็จะไปไอ้งูฝั่งนู้นเลยเนี่ย
มีอะไรว่ามีปรากฏปล่อยไว้เยอะไหมปรากฏ
200-300เก็บบอกปล่อย200-300ปรากฏ
500ก็ดี200
<laughs>
ไหวไหวถวายดูว่า
เคลียร์แล้วใช่ไหม
กว่า
500
บ้านมันหมดเนี่ย เหรอ อะไร
จากไป
เรื่องผมกูว่ากูก็เต็มแล้วน่ะ ไปว่า
ชัดปลาเลย
เอา
ก็เห็นรู้ไอ้ปลากันเอง
ปล่อยไปเลย
หาปลานานแล้ว ไม่ทำป้ายก็ได้ไป
คนรถสาดน้ำแข็งเพื่อนกัน
มีสเปียกว่าเลี้ยงปลาหายบ่อนี่แต่แสง
คนงานก็กำลังลำเลียงไป คนน้ำแข็งก็ตักสาดไป คนรถตักสาดน้ำแข็งไปครับ
เอาจับคนล้อมา
มาเลยแหละค่าเดือน
แล้วที่บ่อนี่นะ
ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวปีหน้ามาดู2 โลครึ่ง
ไอ้นั่นน่ะเอาไว้น่ะนะ ปรากฏ
คนไม่ไว้ก็ขายเลย
จับปลาอะไรไปกินอ่ะ
มันน่ารักเนาะมันตัวสวยเนาะ
ปรากฏไซส์นี้ก็ขายแล้ว
เนอะ
จับปลาอะไรไปกินก็จับไป
มัน
แต่ปลาไม่กินนะ
โอ้หนูไปจับตรงนู้นก็ได้
แล้วแต่
จับไปจับไปเขาก็เรียก
เนี่ยจับ
สะอาด
ตัวนั้นปลาในใช่ไหม
โยนใส่ถังเลย
อ๋อ <coughs> จับปลานิลไปเลย
ถัง
จับได้แล้วจับไปเลยเนี่ยเดี๋ยว
เนี่ยตัวโตนะเอา
เอาไปเอาสวิงเข้ามาไหมเอาไปใช้อะสวิงเรามี
เออ
เดี๋ยวเอาสวิงเอา อยู่ในรถ น้ำ
แม่กินเนี่ยต้มกับมันก็แล้วไม่ได้ ไปกินผมคนเดียวเดี๋ยวก็ต้มอยู่แล้ว แต่เราไปซักไป
โอ้ยจมก่อนนะ
มาดูมุมนี้บ้างนะครับ
ไป
เขาบอกให้เข็นนะเขาบอกเข็นมามองก่อน จมไม่ต้องเข็น
แห้งเท่าไหร่แล้วก็เอาได้แล้ว
หัวหน้าคนงาน
ถ้าไม่จมก็ไม่เข็น
น่าปรากฏติดนี่หว่า
บอกเข็นหน่อยเข็นหน่อย
ไม่เอา แห้งเท่าไหร่แล้วก็เลิกแล้ว
ถ้าก็ไม่ขึ้นเนาะ
เรื่องเขารู้ก็ไม่ขึ้น
รับเนี่ยมันนัก
เสียจังหวะ
เฮ้ย สะบัดกันได้ไงอ่ะพอเวลาไอ้แกงก้มไปแล้วก็สะบัดสินี่ได้หรือก็เงี้ยตักก็ขาด
ทำอะไรเราไม่ได้หรอกปลาแค่เนี้ย
รถไปรถเที่ยวมันออกมาแล้ว รถเที่ยว
ไอ้ตัวนั้นไก่ว่าผักผมติดเลย ไหนอ่ะ
คนทำช่องเป็นเงี้ยกำลังหาภาพสวยๆ ภาพนี้หายากนะพี่ชะลอนะ
หายากแต่มันไม่ค่อยมีใครขึ้นกันแล้ว
มันหายากนะ ภาพอย่างเงี้ยหายากนะซีเนาะเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะครับปลานิล ไอ้ปลาเอาไปกินเนี่ยมันง่ายปลาทั้งรถแหม คนรถปลาน้ำแข็ง
มาทั้งรถเลยเดี๋ยวเวลาคันใหม่ขึ้นแล้วก็
อ่า
ปากว่า
เออ
จับได้
ถึงยาวยาก
มันจะฝ่ายรถ
น้ำแข็ง
โอ้ยได้ปลานิลไปทอดหรือยัง
อ๋อถามเป็นไปทอดยัง
เนี่ย
<laughs>
เลือกเอานะ โต
แอด ให้ย่าดูหน้า
จังหวะโยนไปผมถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูป <laughs> กำลังขึ้น
ไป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 ทำงานไปเลย
ยังอยู่อีกเยอะนะ FC อีกประมาณ 600-700 โลนะข้างนอกนะครับปลามันหนักเนาะมันไม่เหมือนกุ้งนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆ FC ดู จะกระจายเต็มบ่อกำลังขึ้นมา ตักน้ำแข็ง
ผีเริ่มน้องแนงแล้วผี ไอ้ผีให้เดินเร็วเดินไม่เร็ว
<laughs> ไม่เอา อันนี้เร็วสุดแล้วนะ แม่ หัวหน้าผมสายยังไม่ตื่นตอนนี้ <laughs> หัวหน้าผม
ไอ้นี่แค่นี้แล้วว่าช่างมันดูแล้ว นะ โตมาคงจะเอาลูกแค่นี้ซะแล้ว นะคงจะเอาแค่นี้ พอแล้ว ต้อง30แล้ว นะ อายุต้อง30แล้วนี่
นี่มันจะเพลนอยู่แล้วหามนี่ลุกอะไร
ไอ้หมู
หมดไปอ่ะ
หมดยัง สวิงใกล้ๆแล้วสวิงสุดท้ายแล้ว
เขาตกลงไง
ภาพสวยๆ FC เนาะ ปลาแบบเนี้ยภาพสวย
ฮะ
เหลือ 2-3 สวิง โปะน้ำแข็ง ให้มันซิดนะครับ
เล่นกันไหนวะ
จับปลาดุกโยนไปนู่นปลาดุกประจำมือเขาเรียกเลย
จำมือ
นึกแล้วที่ว่ามันต้องเงียงมันต้องเกี่ยวมือเราแล้วเกี่ยวจริงๆ นึกแล้วไม่มีผิดแต่จะเก็บมันได้
นอกน้ำแข็งไว้
หามาเล่นไม่ถูก
เกือบเต็ม คนงานกำลังเก็บอวน คนงานล้างอวนไปด้วยนะครับเก็บอวนด้วยล้างอวน เก็บไป ยังอยู่อย่างนู่นนะปลานู่นนะครับ นู่นอ่ะ เดี๋ยวก้นบ่อ นอกอวนนะครับต่อไปจะจับใส่เปเอา ก้นบ่อ FC ยังเหลืออีกพอสมควรนะตรงรถเดินนู่นนะครับ ปลาทั้งนั้นนะครับเป็นดำๆเนี่ยแล้วขาวๆอ่ะ คนงานทยอยเก็บก้นบ่อมาเรื่อยๆ เอาไปล้าง บนรถถังน้ำแข็ง ไปเก็บข้างนอก แล้วก็ใส่เป เดี๋ยวก็เก็บใส่เปมานะครับ ปลาแกค่อนข้างสวยนะปีนี้ปลาแกตัวดี ท้วนไม่ผอมนะครับ ไม่น้อยไม่มากกำลังพอดีนะครับ เอาไปล้างก่อนเนาะ ส่วนก้นบ่อนะครับ FC 3 คันคันนี้เต็ม 3 คันเต็ม FC ทุกท่านนะครับ ตกลงแล้วอัดใส่คันนี้ไปนะใส่ Revo คันนี้ไป น้ำแข็งมาจากนู่นแล้ว
แม่ถ้าอยู่ตรงไปนี่มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ตรงไปนี่สภาพก็มีตลิ่ง
<laughs> มันจึงเดินทางไกลอะ
เนี่ยมันจะแหลมไปเงี้ย
นั่นแหละ
ข้างล้อรถอ่ะ หนาวนะอากาศนี้หนาวนะ
ภาพอย่างนี้หายากนะครับ
เที่ยว
มือ
ภาพปลาเต็มรถนี่หายาก
ตามผมยังไง
เนี่ยภาพที่สวยเนี่ยปลาเต็มรถเนี่ยหายาก
ไอ้หยด ฝนลงแล้วก็นั่งหยดกลับบ้าน
แล้วผมต้องเม็ดอีก
เออ
แม่กูยิงยาวมา2 คืนก็ไม่รู้เลยว่าฝนตกวันไหน
โตก็ดี
ด้วยการยิงยาว2 คืน
วันนอนแม่งหลับไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ กินยาไปด้วยเว้ยกินยาแก้ไอ้นี่ไปหัวเข่าก็ปวด
อ๋อ
ร้านไม่หยดกันเหรอ
มันมีร่มอยู่
นั่นนะธรรมดาแล้วเนี่ยปกติแล้วให้ทำงานเนี่ย น้ำก็เลยไม่มาเลย
น้อยละนี่ ตรงสุดท่อผมนี่น้อยละ บ่อ 7-8 ไร่อีกสี่ไกลๆนู่นเนาะ
ยกไว้ยกไว้ยกไว้
ตั้งแต่นู้นนะครับคอกงัวนู่นเนาะ
ยกไว้เนี่ย
11:30นะ FC ทุกท่านประมาณนี้นะครับตอนนี้ แพเปิดใบหนึ่งนะครับ แพเปิดใบหนึ่งครึ่ง เก็บงาน FC ตรงนี้ เก็บงานนิดหน่อย สุดท้ายแล้วนะครับ มาจากตรงโน้นเนาะนะครับ ตรงนี้มันเป็นหลุมอยู่หลุมให้อาหารปลานะครับ หลุมโน้นจับมาแล้วนะครับ เนี่ยก็แห้งได้นะครับ เอาผ้าคลุมมาหน่อย ก็เสร็จตรงนี้นะครับอาจจะได้ปลาสัก 20-30 โลตรงนี้นะครับ เนี่ยเห็นเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ